จ้าจริง
ฮะ ทำไรอ่ะ
อัดวิดีโอ
เอ้า
เราจะไปกันพี่แจ๊ค
ไปเร็ว
พูดหน่อยสักหน่อย
ตอนนี้เราก็ชมสันเขื่อนเสร็จแล้ว เราจะลงไปหา ข้าวรับประทานตอนเช้าแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปเขาใหญ่นะคะ
หิวแล้ว กลัวจะผอมเรื่องของเรื่อง
กินข้าวหรือเปล่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกะลาเปล่า
ไปน้องยุ้ยไปเล่นน้ำสักครึ่งชั่วโมงสิ
ไปเล่นน้ำครึ่งชั่วโมง
นี่คือเขื่อนนะครับ
รู้แล้ว
สวยดีทีเดียว ส่วนผมเดี๋ยวขึ้นรถต่อ
ตากล้องขึ้นรถ
มา ขึ้นมาตากล้อง อย่าเตะกันคอหนูนะ
เว้ย
เดี๋ยวกล้อง
ครั้งที่แล้วอ่ะที่หนูไปกับเพื่อนนะพี่จิ
โอ้ อะไร น่ากลัวจังเลยยุ้ย
นั่งหลังถอดรองเท้าขึ้น
ลืมรองเท้า
รองเท้าไปทางนู้น
แต่ดีว่าเห็นไงดีว่าเห็น
ใกล้ไปไหมเนี่ย
เห็นทุก
หน้าตายังไม่สวยอยู่ยังจะมาใกล้อีก
ขอพูดบ้างดิ
เอาเลยให้ยุ้ยพูด
ทริปนี้นะคะ อาจเป็นทริปสุดท้าย <laughs> สำหรับการได้มากับพี่ๆเขาแต่ก็ดีใจนะคะทริปหน้าสัญญาถ้าไม่ติดอะไรจะมาอีก
อ้าว ทำไม ถ้าไม่ติดอะไรต้องมีด้วยนะไม่ติดอะไรด้วย
ผมว่าต้องติดอะ
อาจจะติดแต่งงาน
ติดแฟน
ติด อาจจะโดนโซ่ตรวน
ตรวนหัวใจ
ทั้งร่างกายและวิญญาณ
ไม่มีทางไม่มีทาง
ค่ะติดแฟน ติดแฟนค่ะไม่ได้ติดอะไรเลย
ครบสองครบอ่ะ